สวัสดีค่ะ j&Tnuasanal นะคะ สวัสดีค่ะโดนๆพอกันเทหนึ่งเอามื้อนี้ก็โซ่อาหารนะคะมื้อนี้อายห่วยๆอยู่ค่ะ อันกินกับแก้วบักพริกดิบค่ะตำใส่สาหร่ายพร้อมตำใส่ปลาหน่อยพร้อมค่ะบักพริกขัวไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วมาตำใส่กันค่ะมันน้ำลายไหลกับทอดไข่ค่ะทอดไข่ ทอดไข่ใส่ไอ้ วินน่าค่ะใส่กรอกกันละค่ะใส่กรอกนะคะ เอาแบบ มากินน้ำกันค่ะมากินน้ำกันมาเอาอย่างห้องเนาะที่นี่ แต่กินข้าวเดียวหนึ่งก็สิปิดแล้วค่ะเพราะว่าโอ้ย มันโดนอัดคลิปลง YouTube นะคะพี่น้องเลย พอผ่าพันคอพร้อม อืม ได้มันแซงค่ะมันแซงมาหนึ่งพี่น้องเลยน้ำมันแซงมันแซงบ้านญี่ปุ่นหัวบักไงเลย เอามันแซงมาหนึ่งพี่น้องเลย แซ่บคัก กับมื้อเช้าไปเก็บอันผักค่ะเก็บผักอืม เก็บผักไอ้อยู่ไอ้ในสวนเจ้าของเนี่ยหลังบ้านนะคะพี่น้องเลยได้ผักหอมมานี่กินไปผักกาดผักซี่ ผักซี่ผักซี่ลาวก็มีอยู่ต้นสองต้นนี่แหละโอเคนะคะกินข้าวนำกันค่ะ อันนี้ชงอะไรชงอันนี้ชงชา ชงชาเขียวนะคะพี่น้องค่ะอ๋อมากินนำกันค่ะ เออดื่มชาเขียวด้วยกินข้าวด้วยกัน สักคำสองคำนะคะ แล้วก็ปิดแล้วก็เพราะวิดีโอมันสิยาว เนาะ หากินเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ดิฉันก็เป็นสาวขอนแก่นแต่ว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะอยู่มาได้สามสิบปีแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย อืม เห็นพี่น้อง เจริญอาหาร อืม ต้นหอม ปลูกหลังบ้านพี่น้อง หอม ปลอดสารพิษพิษ อืม ผัก ทำแจ่วพริกดิบ อืม นี่ก็หลังบ้าน อืม นี่ก็หลังบ้านก่อน อืม หอมครับพี่น้องเลย หอม แค่ขีตา มันสอง กินตำแจ่ว ก็ทอดไข่พี่น้องเลย คิดอยากนะ คิดอยากไปเฮ็ดกินเด้อค่ะ ตำแจ่วพริกดิบเด้อ บ่ได้ใส่หัวหอมมากมายนะคะ อืม กินต้นหอมกับบ่ ช่วงพริกออกก็หลาย คั่วคั่ว ตำใส่กระเทียมตำใส่ อืม อัดเลโตไว้พี่น้อง น้ำตาลเกลือ น้ำปลาบ่ทันใส่ตอน มาปรุงตอนที่เราเอาปลาใส่เอา มักอิหยังก็เอาใส่ค่ะดิฉันบางทีก็ปลากระป๋องแหน่
ジムによると、こういう詐欺集団はインドに数百カ所あるという。一体なぜ
มันบ่ได้เฮ็ดสดคือบ้านเราเนาะ ตำใส่เลโตไว้ยามเราสิกินป่นเราก็มาเอาพริกที่เราตำไว้
インドへ。見てください。
มาผสม
の至る所にサポートセンターなどの求人募集。
<coughs> ใช้สั้นๆใส่ฮอดสาหร่ายพร้อมกับพี่น้องค่ะ
安いインドでは
สาหร่ายมันถึงเป็นเขียวๆสาหร่ายญี่ปุ่น
サポートセンターが
สาหร่ายทะเลด้วย
きちんと普通に
งวดนี้ใส่
お金目当て
ปลาตัวใหญ่นำปลาซาบะปลาซาบะ แล้วก็
そしていよいよジムがハッキングした偽
ใส่ปลาตัวน้อยพร้อม ตัวขาวๆน้อยๆพี่น้อง ใส่ไปนำ
ここですね。さらに黒幕を直撃。あなたが詐欺をしている映像があります。
วินหน้าไส้กรอก กินแทนเนื้อแทนหมูค่ะ กินน้ำพริกนี่ต้องอืม กินนั่นซ้อนอย่างเดียวค่ะพี่น้อง บ่กินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวค่อยสิใส่มือ เนาะ อืม ลุยเขาลุยเขาพี่น้อง ผัก ต้นหอม ผักกาด ผักชี อืมหอมครับ ชีลาวมีต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นใหญ่ๆค่ะเลยถอยออกอืม
黒毛和牛をじっくりロースト。
อยู่ต่างแดนเนาะ ถ้าไปไปซื้อสอบไทย ปลูกหลังบ้านเลย ปลูกหลังห้องผู้ใดมีห้องก็ ปลูกใส่กระถางค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อกระถางมาตั้งซื้อดินมาใส่ ปลูกเลยหน้าร้อนหน้าหนาวเขาก็ได้กินเนี่ย อืม ไม่ต้องไปหาสอบยากค่ะ อืมต้นหอมเหมือนกัน หอมแดงซื้อมาจากร้านไทยค่ะ ออกงอเราก็ปลูกแล้ว ฮะ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องค่ะ ทั้งหอมทั้ง ทั้งหอมบัวทั้งหอมใหญ่ ทั้งบักพริก กินเนี่ยมันสุดซ่าเลยค่ะ โอเคโอเคมันสิยาวค่ะพี่น้องค่ะมันแค่นี้แหละค่ะ อืม อ้าปากกว้างๆเผ็ดเหรอ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ j&Tnuasanal อย่าลืมนะ <laughs> ค่ะค่ะ